นี่ใครเนี่ย
เอ้าบังเอิญเลยอ่ะ
นี่ใครเนี่ย สวัสดีครับ
บังเอิญบังเอิญ
ไม่บอกเราไม่บอกเรา
บังเอิญดูไว้วันนี้ บังเอิญ
ออก
เราเราต้องมา
บังเอิญ
จากแก๊งไปเลย
ดักรอ ดักรอก่อนที่เรา
ไม่บอกเรา
นั่งรอร้อน
ออกจากแก๊งออกจากแก๊ง
รู้ได้ไงว่าเราจะมา
นอนร้อนเมื่อคืนน่ะ
นะ
โอ้โห
ร้ายมากเลยพวกอันเนี้ย ไอ้สามคนเนี้ยร้ายมาก มาดักรอเราตั้งแต่เมื่อเมื่อไหร่วะ ฮะ
ไม่ไม่รู้เลยว่ามากี่โมงเราก็มามานั่งนอนรอที่
อันนี้ก็เรียกอะไรชีวิตติดพี่ยา
ชีวิตติดพี่ยาตามติด
ชีวิตติดพี่ยาสามคนเนี้ยนะ
ตามติดชีวิตพี่ยา
อ่าคนไหน
ผมผม ผมเดินมาทำไงป่ะพี่ยามายังพี่ยามายัง
คนไหนติดตามพี่ยาอยู่นะไปติดตามสามคนนี้ด้วยนะชีวิตติดพี่ยา คนไหนไม่เห็นหน้าพี่ยานอนไม่หลับ <laughs> มา ไม่เบื่อ ก็มาเจอที่อื่น นะเอามา โอ้โห จ้ะ อันนี้ร้านเราอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรง อยู่ตรง หน้าร้านทอง ตำหนักทองอยู่ที่นครปฐม เซ็นทรัลนครปฐมนะพี่ยาอยู่ตรงนี้กี่วัน
สิบแปดค่ะ
สิบแปด สิบสองถึงสิบแปดเจอกันได้น้ำพริกพี่ญาคนรุมแล้วก็ เค้กหน้านิ่มแล้วก็ ห่อหมกกระทงละยี่สิบ
มีมาด้วยเหรอ
มาด้วยกระทงละยี่สิบมาจากโรงงานเราเลยนะ ตรงหน้าร้านทองตำหนักทองเลยตรงกันข้ามกันเลยนะ ไปซื้อทองสักบาทก่อนไหม
เอาสิพี่ยาซื้อจะซื้อแจกก็ไม่ว่านะครับพี่ยา
ไป ไหนล่ะยาย่า
ฟ้า
ทำไมไม่เอาสีเขียว
ยาซื้อให้ผิดยาซื้อให้ผิด
ดูสีเขียวดิ
หวานจะให้มาไม่เอา
นี่จะใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้ นี่ผ้ากันเปื้อน
ขายแล้วขายหมดแล้วพี่ยา
ลองขายด้วยให้เขาชิมด้วยดิ
ค่ะ
ให้เขาชิมเยอะๆเอาช้อนมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบแปดชาวนครปฐมมาเลยนะมาเลยบูธพี่ยาอยู่ตรงนี้มากันเยอะๆนะมากันเยอะๆแต่วันนี้เราก็อยู่เย็นๆนะนะ มากันเยอะๆจ้าใครอยากกินน้ำพริกมาเลย
พี่ยาค่ะ
ไป
ค่ะ
นรก
เอาแซลมอนที่มีมาค่ะ
เอาไม่ได้เอามาใช่ไหม
ให้เขาชิมดิให้เขาชิม
ของไม่มา
ขอดมหน่อยมรกกุ้ง
ลูกชอบแซลมอนอร่อยวันนั้นน่ะ
ให้เขาชิมเลย
อ๋อพี่ยาใช่ไหม
สลิดกับอะไรลูก
ใช่ไหม
สลิดกับนรกกุ้งแดง
ลงด้านนี้เลยค่ะพี่
ปลาแดงปลาปลาย่าง
ปลาย่าง
ปลา
ปลาน้ำจืด
น้ำจืด
ไม่ใช่ปลาทะเล ไปปลาตัวเล็กตัวน้อยเอามา
พี่ยาคนลุมด้านนี้เลยค่ะพี่
เอาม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 า
นะ
มาเร็วๆ
ลูกค้าอันนี้กากหมูค่ะ
ชิมชิม
ค่ะ
เอาช้อนไหมลูกค้าตักกินเลย
ได้ค่ะนี่ค่ะ
ช้อนใครช้อนมัน
พี่ยามานี่ค่ะชิมได้เลยค่ะพี่
อืม เอาช้อนไปทิ้งเลย เอาช้อนมาอย่างเดียวเอาช้อนมาอย่างเดียวพี่ยาตักให้ กินกับข้าว
ขอชิมปลาร้า
ปลาร้าเลย เอาปลาร้าปลาร้าสุดยอด
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ญาตักให้อันนี้ที่ออกรายการคุยแซ่บโชว์
แต่ได้มาน้อยนะพี่ยาเอ้ย
ดูอยู่ติดตามอยู่
เป็นไงอร่อยปลาร้าอร่อย
ลอยปลาร้า
เอาช้อนเอาถังขยะมา
ปลาย่างด้วยนี่
อืมอร่อยอร่อย กากหมูมากากหมู
แม่ กุ้งกุ้ง
อุ้ยเอาไป
พี่ยาด้านนี้เลยจ้ะพี่
เอากากหมูเพิ่ม
ห้ากระปุกค่ะของใครเอ่ย
มือสั่นแล้วเนี่ย
อืม กากหมูเพิ่มกากหมูหนึ่ง กากหมูหนึ่งเอาไป กากหมูหนึ่งรับตังก่อน ให้ ตัวตัวยาให้ ปลาแดงเผ็ดปลาแดงเผ็ดปลาแดงมา
วันวันอาทิตย์ก็มาไม่ได้สิ
วันอาทิตย์ไม่ได้มามาวันนี้วันเดียว
วันอาทิตย์มาไม่ได้เพราะห่วงทางโน้นใช่ไหม
ได้
ห่วงทางโน้น
วันเดียวนะคะมาวัน
ผมบอกแล้วว่ามาวันพุธเนี่ยมีความหมาย
เผาหมูสับ อุ้ยอันนี้ก็อร่อยนะเผาหมูสับ เผาหมูสับหนูชอบไหม เอาช้อนเอาช้อน
นี่
ขอชิมปลาร้าหน่อยค่ะ
ค่ะนี่นี่
ปลาร้าปลาร้าสุดยอด
ได้เลยจ้า
ปลาร้าสุดยอด เนี่ยที่ออกรายการ ที่ออกรายการคุยแซ่บโชว์วันนี้แหละ
พี่ยาคุณลุงด้านนี้เลยจ้า
เอามาปลาร้าปลาร้าปลาร้าหน่อย
เอาที่ว่าเผ็ดเผ็ดอ่ะอันไหน
เผ็ดเผ็ดอันนี้เลยตักเลย
ปลาร้าอยู่นี่จ้า
อันนี้ถุงขยะเอาแต่ช้อนมา
ปลาร้าของช้าจ้า
ไม่มีข้าวเหรอ ทำไมไม่หุงข้าวมา
ค่ะพี่
อันไหนปลาร้าค่ะ
ปลาร้านี้เลยปลาร้า
หมูกระจกหมูกระจก
เดี๋ยวพี่อาตักให้
พี่ยา
หมูกระจกอยู่นี่ครับ อ่า อยากอยากกินหมูกระจกใช่ไหมแกะเลย
ให้เขาชิม
พี่ยาเอา
เอานี้ออก
สับหนึ่งนะคะ
เลย
เอานี้ออกเอานี้ออก
ขยะเลยลูกขยะตรงไหนเลยตรง
พี่ยาเอาหมูสับหนึ่ง
หมูสับหนึ่ง
อ่าแล้วก็กากหมูหนึ่ง
กากหมูหนึ่งหมูสับหนึ่งกากหมูหนึ่ง อ่าหมูสับ
อะไรเพิ่มไหม
เอาเก็บฝาไว้
พี่ยาถ่ายรูปหน่อยนะคะ
กำหมูหนึ่งกำอะไรคะ
กากหมูกับหมูสับนี่นี่นี่
เอาไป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 
แม่คุณลุงแม่นี่เลยจ้า
โอเค
ปลาร้าปลาร้า
ค่ะปลาร้าลูก
ปลาร้าหนึ่งปลาร้าหนึ่ง ปลาร้าหนึ่ง
ค่ะ
ปลาร้ากับหมูสับอ้าวใส่ถุงให้หน่อยจ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
นี่อะไรอ่ะ อันเนี้ย ปลาร้าอร่อยมาก
หนึ่งร้อยบาทจ้า
อ๋อไม่ เอาเป็นไอ้นี่ไปตาแดงปลาย่างเสียบคลุกข้าว มาถ่ายด้วยกัน มาถ่ายด้วยกัน
ใช่เลยครับ เก็บรายละเอียดกันตามร้านเนี่ย เฮ้ยแล้วแม่งพาผมเลย เดี๋ยวพี่เก็บรายละเอียดไปร้าน
เย็น
พี่เล่นเรียวก็
เอาข้าวกับข้าวมาแล้วให้เขา
ยาวก็ไม่ได้ เล่นเรียวเรียว
วันนี้เขาต้องกิน
เอาเรียวเรียว ไปร้านประสุก
เปิดเพลงด้วยไง
สั่งไอ้นี่มาด้วยนะปลาร้าเอ๊ะไปดูรูปเธออยู่บนโรงงานเราน่ะ
อ๋อเหรอ
เราเข้าไปติดด้วยนะ
มากเลยครับ
เราให้เกียรติทุกคนเลยนะ
ขอบคุณมาก ล่าสุดผมก็โพสต์เฟซบุ๊กมีคนเข้ามา ชื่นชมเยอะมาก
ไปแชร์เขาดิ ไปแชร์เขา
ในเฟซบุ๊ก
ไอ้นี่เขาหมดยัง
ก็เหลือประมาณแปดแปดคนน่าจะ
พยายามเป็นกำลังใจให้ก็คือ ถ้าเราทำให้เขาดูเนี่ยเขาให้อภัยเดี๋ยวเขาให้โอกาสเขาจะช่วยเหลือเรา เนาะวันหลังถ้าเกิดวันอาทิตย์วันไหนว่างๆก็แวะไปขายที่โรงงานเราได้
ได้
พี่ยาไม่เก็บค่าที่ เนาะ
ได้ครับ
อย่าขายแพง
ไม่แพ้ <laughs> ได้ครับ
นะ เออแล้วก็คือว่าเราน่ะให้โอกาสเขาเห็นไหมเขาเปลี่ยนอีกคนหนึ่งแล้วเห็นไหม ทุกคนน่ะมีการล้มพี่ยามเออเคยล้มแบบหนักๆมาเลย
ครับ
คือเหมือนกับว่าเราอ่ะให้กำลังใจไหมมีแต่คนมาเข้าให้กำลังใจ
ใช่ใช่
พี่ยาเห็นว่ามีแต่คนให้กำลังใจเขานะตอนเนี้ย
ครับ
มีแต่คนชื่นชม รู้สึกดีไหม
คือมันเป็นเรื่องที่ผมคิดไม่ถึง เพราะตอนแรกผมอย่างที่บอกว่าผมกลัวกลัวกลัวที่จะเจอคนมากๆเพราะเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันหนักมากมันใหญ่มากแต่เรา เราเลือกตัดสินใจที่จะออกมาสู้กับปัญหา ให้ดูว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรายอมรับ
ใช่
ยืดอกรับมันว่าเราผิดแต่ว่าเรายืนยันว่าเราจะจะแก้ไขมันเราจะทำมันเราจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็ เขาก็ทำดีแล้วคือขอให้ทุกคนให้โอกาสเขาพี่ยาคิดว่าพี่ยาน่าจะ ไม่ผิดหวัง
ครับ
พี่ยาคิดว่าพี่ยาไม่ผิดหวังกับคนคนนี้แน่นอน
ผิดหวังแน่นอน
นะเพราะว่าพี่ยาน่ะเจอกับเขามาก่อนหน้านั้นแล้ว ก่อนที่จะมีกระแสอีกนะ
ใช่ใช่
เราเจอกันน่ะ
เจอที่โรงงาน
เออเขาเคยเอาน้ำพริกปูเนี่ยไปเสนอพี่ยาแล้วแต่ราคามันสูงจัด
ครับ ใช่
แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ทำดีขึ้นแล้ว
ครับ
อยากให้ทุกคนให้โอกาสเขาเยอะๆช่วยกันซื้อเขาจะได้หมดหนี้เร็วๆ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเขาอาจจะไปขายที่โรงงานเราไปสนับสนุนเขาเยอะๆ
ครับ
คนล้มอย่าข้าม
ครับผม
ถ้าวันนี้เขาย้อนกลับไปได้เขาก็จะรู้สึกว่าเออต่อไปนี้ฉันจะทำสิ่งที่ดีๆใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วต่อไปนี้ถ้าเกิดใช้หนี้หมดเราก็จะช่วยกันช่วยเหลือสังคม
ครับผม
เนาะ
มีอะไรบอกได้เลยครับ
ได้พี่ญาดีใจด้วยนะที่เป็นคน
มากขอบคุณสำหรับโอกาสครับผม
พี่ญารู้สึกดีใจรู้สึกอยากทำต่อ
ครับ
คนเราเนี่ยไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยทำผิดในโลกไปนะพี่ญายังเคยทำผิดเลย
ครับ
เนาะแต่เมื่อวันหนึ่งเขายืนขึ้นมาได้เขาก็จะเป็นคนดีที่แบบว่าช่วยเหลือสังคมไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมเราคิดไว้อย่างนั้นใช่ไหม
ครับผม
ขอบคุณมากเลยที่เป็นคนที่
มากครับ
ที่โหรู้สึกดีรู้สึกหล่อขึ้นเยอะเลย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนาะ รู้สึกดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ รู้สึก เหมือนวันแรกที่พี่ญาเจอเขาวันนั้นที่เขาเจอกระแสแรงๆเนี่ยวันนี้หน้าเขาเปลี่ยนเลยไหม
ครับ
รู้สึกดีอ่ะ พี่ญาก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยเราให้รู้สึกเป็นคนเข้มแข็ง
ครับ ครับผม
เข้มแข็ง
ครับ
คนอื่นให้กำลังใจเราทั้งโลกไม่เหมือนเราให้กำลังใจตัวเราเอง
ครับผม
จริงป่ะ
ครับ
ตื่นมาเช้านี้มีลมหายใจรู้สึกดีแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
ตื่นมาพรุ่งนี้เราตื่นมาเรามีลมหายใจเรารู้สึกขอบคุณที่ยังมีลมหายใจให้เราได้ทำความดี
ครับ
เนาะขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับ
ไป พี่ญาเป็น คือพี่ญาจะเป็นแรงบันดาลใจ
ครับผมขอกอดเพิ่มพลัง
ได้
อ๋อ
ใครก็แล้วแต่ให้กำลังใจไม่เหมือนเราให้กำลังใจตัวเราเอง
ครับผม
เนาะ
จะสู้ครับไม่ผิดหวังแน่นอน
พี่ญาคิดว่าเดี๋ยวไม่นานน่าจะหมดหนี้แน่นอน
ได้ครับ
นะ สู้ไปด้วยกัน
ครับผม
สู้ไปกับพี่ญาเนี่ยแหละ
ไปครับ
เนาะไป
ครับ
<laughs> รู้สึกดีอ่ะรู้สึก